สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน เรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนล วันนี้แม่น้องก้อยก็มาสวนมันเนาะนี่ มาดูว่ามันของแม่น้องก้อย ออกหรือยังเนาะ มาลุ้นกัน โอ้ นี่มันกำลังจะเป็นติ่ง กำลังจะแตกตายขึ้นนะคะเนี่ย แตกยอด โอ้ ถ้าฝนมาใส่เนี่ยรับรองมันออกเลยเนี่ย มันกำลังนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่บางต้นก็ออกแล้วเนาะ นี่มันกำลังจะขึ้นยอด โอ้ แม่น้องก้อยไม่ได้มานานแล้วนะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องก้อยว่างก็มาชมสวนเนาะ เราแบบนี้นะมันออกหรือมันตาย โอ้ เราดึงขึ้นมาก็เนี่ย ยังไม่ออกเนาะ มันกำลังจะแตกตาขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ย เห็นไหมตามันเนี่ย มันจะกระติ่งขึ้นอย่างนี้เนาะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นท่อนของกลางเนาะ ท่อนกกกมันก็ไม่ค่อยออกเนาะ นี่มาลุ้นเนาะ นี่มันก็กำลังจะแตกยอดขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะ นี่โอ้ ถ้าฝนมาใส่นี่รับรองเลย มันแม่น้องก้อย แต่สวยก่อนเพื่อนเลยเนาะ เนี่ยปลูกมันไม่มีฝนเนาะ โอ้ วันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ เอฟ ซี เราก็มาเดินเลาะสวนมัน มาชมบรรยากาศดูนะคะ โอ้ มันสะท้อนแสงนะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนฝั่งทางนู้นน่ะ แม่น้องก้อยยังไม่ได้กลหมดเนาะ เนี่ย เอาไว้เอารอบหน้าเนาะ รอบหน้าเราก็จะกลอีก ตอนนี้ก็ราคามันก็แพงนะคะ เอฟ ซี สามบาทแปดสิบเนาะ ตันหนึ่งก็ประมาณ สามพันแปดร้อย ปีนี้มันราคาแพงเนาะ ปีนี้เนาะ โอ้ ถ้าฝนตกรับรอง มันแม่น้องก้อยไม่ตายเนาะ มาดูเนี่ยกำลังจะ แตกยอดขึ้น วันนี้พ่อน้องก้อยไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนาะไปหาอยู่หากิน สงสัยลืม แม่น้องก้อยเลยเอาขึ้นมาถ่ายที่ สวนมันแม่น้องก้อย เนี่ยมัน แตกยอดทุกต้นนะคะ เอฟ ซี เนี่ย ต้นนี้ก็แตกเนาะเนี่ย โอ้ ไปค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องก้อยจะ เดินชม สวนมันเนี่ยบรรยากาศ วิวหลักล้านนะคะ แถวนี้ยังไม่มีใครก่นมันนะคะ เอฟ ซี เนาะ มีแม่น้องก้อยแล้วก็ หลานชายก่นฝั่งนู้น ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตก แต่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันที่สิบสอง ถึงสิบสี่แต่มันไม่มีฝนนะคะ เอฟ ซี เนี่ย แม่น้องก้อยก็รอฝน ให้ฝนตก ถ้าฝนตกโอ้แม่น้องต้อยดีใจเลย ไปค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่น้องก้อยจะชวนชม บรรยากาศ เนี่ยอยู่หลักล้านหลักร้อยเลยนะคะเนี่ยอยู่หลักร้อยล้าน โอ้ อืมตรงนี้น่ะ แตกยอดขึ้นเยอะเนาะ แต่ฝนไม่ตกเนาะ เนี่ย แม่น้องก้อยจะพาชมบรรยากาศ เนี่ยเดินเลาะชมบรรยากาศ ตรงนู้นนะคะ เอฟ ซี อุ้ยตรงนี้ก็มันยังไม่ได้ถอนนะ ถอนแต่แม่น้องก้อยคนเดียว ปีนี้ มันแล้งกว่าปีที่แล้ว โดยไม่มีใครถอนมันเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องเอาลำมันไว้ก่อนเนี่ย เอาไว้ปลูก ช่วงเดือน กุมภามีนานะคะ เอฟ ซี เนาะแล้วมันก็จะ แก่กว่า ตอนนี้น้ำมันยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องเอาไว้ลำ โอ้นี่ เป็นห้องน้ำ นี่ แม่น้องก้อยก็เดินเลาะไปเรื่อยๆเนาะ ไปถึง ไร่ของน้าบ่าวเลยไปดูมัน ไปดูธรรมชาติ นี่ โอ้เดินลงมานี่ก็ไกลอยู่เหมือนกันเนาะ จะเดินเลาะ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  มันคนเยอะนะคะ เอฟ ซี นู่น มองไปตรงไหนก็มีแต่สวนมัน โอ้ อากาศดี ลมเหมือนฝนจะตก ภาวนาให้ฝนตกไวๆ เราก็เดินเลาะไปเรื่อยๆ โอ้ แถวนี้ไม่มีใครมาไล่เลยเนาะ เงียบ ไม่มีคน ไม่มีใคร มีแต่แม่น้องก้อยคนเดียว ที่ขึ้นมาชมสวน เนี่ย วิวหลักร้อยล้านนะคะ เอฟ ซี เนี่ย มองไปทางไหนก็ มีแต่ภูเขาเนาะ มองไปทางนู้นก็ภูเขานะคะ เอฟ ซี มองไปทางนี้ก็ภูเขา ไป ชมบรรยากาศค่ะ นี่ โอ้ วิวหลักล้านหลักร้อยจริงๆนะคะ เอฟ ซี นี่ ร้อยล้าน นี่ค่ะมาชมบรรยากาศเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ